สอง jk ค่ะ ในวันนี้เรานำเสนอเป็น รถเก๋ง มาสด้า สอง นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ไม่เคยแก๊สนะคะ รถขับดีขับวิ่งได้ปกติ ทางไกลก็เดินทางได้ค่ะทุกท่าน ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับกันได้เลย จัดทรงลงแม็กแล้วนะคะ สีสันรอบคันก็ไม่น่าเกลียดค่ะ มีสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ ภายในเป็นเกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เบาะไม่มีรอยขาดนะคะ แผงประตูไม่แตกไม่ร้าว กระจกขึ้นลงใช้งานได้ครบ มาสด้า สอง สวยๆค่ะ อยู่ลำพูนค่ะคันนี้สนใจนัดดูรถกันได้นะคะ แต่อย่างไรก็นัดหมายล่วงหน้ากันด้วยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป ไปดูตัวจริงไปทดลองขับนะคะ หรือว่าต้องการคุยรายละเอียด ติดต่อผู้ขายเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ที่แอดใส่ไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ